สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงภนิดากุลชรชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิชชาพรพลอาจชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ พวกเราสองคนนะคะมาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะนำเสนอโครงงานเรื่องปุ๋ยเจลบีดจากเม็ดแมงลักร่วมกับแป้งข้าวโพดที่ควบคุมการปลดปล่อยปุ๋ยเพื่อประยุกต์ใช้ในการปลูกพืชค่ะ
ครูที่ปรึกษาโครงงานคือ นางถนัดศรีทัดเที่ยงค่ะ
แนวคิดที่มาของโครงงาน ในการทำเกษตรกรรมของประเทศไทยบางพื้นที่ยังประสบปัญหาดินแห้งแล้งและดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้น ปัจจุบันจึงมีการพัฒนาปุ๋ยที่มีความสามารถในการควบคุมการปลดปล่อยธาตุอาหารหลักของพืชในรูปแบบต่างๆ เช่น การเคลือบด้วยไฮโดรเจล โดยไฮโดรเจลจะค่อยๆ ปลดปล่อยน้ำที่ดูดซับไว้ออกมา ไฮโดรเจลสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น นำมาผลิตเป็นวัสดุปิดแผล ผลิตคอนแทคเลนส์ ใช้เป็นวัสดุนำส่งยา และในการเกษตรใช้ไฮโดรเจลในการกักเก็บหรือปลดปล่อยธาตุอาหาร แต่จะมีข้อด้อยคือราคาแพง ดังนั้นถ้าสังเคราะห์ไฮโดรเจลขึ้นได้จากโพลิเมอร์ธรรมชาติ ก็จะสามารถลดต้นทุนได้ จึงมีการนำวัสดุทางธรรมชาติมาใช้เป็นวัตถุดิบในการเตรียมเป็นไฮโดรเจล คือเม็ดแมงลักและแป้งข้าวโพด
ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาปุ๋ยที่ช่วยให้พืชได้รับธาตุอาหารได้ตามความเหมาะสมค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาการผลิตแผ่นไฮโดรเจลจากเม็ดแมงลักร่วมกับแป้งข้าวโพดในอัตราส่วนต่างๆ 2. เพื่อศึกษาจำนวนชั้นของสารเคลือบปุ๋ยที่เหมาะสมในการเคลือบลูกปุ๋ยเจลบีดและทดสอบความเข้มข้นของค่า pH ในน้ำ 3. เพื่อทดสอบและเปรียบเทียบการปลดปล่อยแร่ธาตุ NPK ในปุ๋ยเจลบีดจากเม็ดแมงลักและแป้งข้าวโพดร่วมกับกลีเซอรอลกับปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ สมมติฐานนะคะ ปุ๋ยเจลบีดจากเม็ดแมงลักและแป้งข้าวโพดร่วมกับกลีเซอรอลที่ผลิตขึ้น สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานกว่าปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไป โดยปุ๋ยจะช่วยให้พืชได้รับธาตุอาหารได้อย่างเหมาะสมค่ะ ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น ปุ๋ยเจลบีดจากเม็ดแมงลักและแป้งข้าวโพดร่วมกับกลีเซอรอล ตัวแปรตาม ปริมาณของแร่ธาตุ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียม ที่ปลดปล่อยออกมาจากปุ๋ยเจลบีด ตัวแปรควบคุม ปริมาณของแป้งข้าวโพด เม็ดแมงลัก กลีเซอรอล น้ำ ยี่ห้อของปุ๋ย ขนาดของปุ๋ย ชุดทดสอบปริมาณแร่ธาตุ NPK ระยะเวลาในการศึกษาและสถานที่ที่ทำการทดลองค่ะ วิธีการศึกษา ตอนที่ 1 เตรียมสารละลายของแป้งข้าวโพดโดยละลายในน้ำที่มีความเข้มข้นร้อยละ 4 จากนั้นทำให้กลายเป็นแป้งเหนียวหนืด แล้วนำเม็ดแมงลักใส่ลงไป แล้วก็นำไปให้ความร้อนบนฮอตเพลทเป็นเวลา 5 นาที จากนั้นเทสารที่ได้ลงในแม่แบบพลาสติกนำไปอบในตู้อบลมร้อนจนกระทั่งแห้ง เราก็จะได้เป็นอัตราส่วนของน้ำต่อแป้งข้าวโพดต่อเม็ดแมงลักต่อกลีเซอรอลเป็น 300 ต่อ 20 ต่อ 20 ต่อ 20 300 ต่อ 40 ต่อ 40 ต่อ 40 และ 600 ต่อ 40 ต่อ 40 ต่อ 20 ซึ่งมีหน่วยเป็นกรัมค่ะ ทำการทดสอบความสามารถในการดูดซึมน้ำแผ่นไฮโดรเจลที่ผลิตขึ้น ดังนี้ ตัดแผ่นทดสอบขนาด 3x3 เซนติเมตรจำนวน 3 ชิ้น ชั่งน้ำหนักแผ่นทดสอบ แล้วนำแผ่นทดสอบมาแช่น้ำกลั่นเป็นเวลา 3 ชั่วโมง จากนั้นชั่งน้ำหนักเพื่อดูน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ตอนที่ 2 เตรียมสารเคลือบปุ๋ยในอัตราส่วนที่ดีที่สุดในตอนที่ 1 คือ อัตราส่วนของน้ำต่อแป้งข้าวโพดต่อเม็ดแมงลักต่อกลีเซอรอลเป็น 600 ต่อ 40 ต่อ 40 ต่อ 20 กรัม ที่มีการบดเม็ดแมงลักแบบละเอียด ในขณะที่ยังเป็นแป้งเจลาติไนซ์ซึ่งเปลี่ยนจากสีขาวขุ่นเป็นสารละลายใสและมีความหนืดสูง นำปุ๋ยอินทรีย์ไปเคลือบสารเคลือบปุ๋ยเป็นจำนวน 1 ชั้น 2 ชั้น และ 3 ชั้นตามลำดับ โดยทดลองซ้ำ 3 ครั้ง นำปุ๋ยทั้งหมดไปอบด้วยตู้อบลมร้อน จนกว่าจะแห้ง ในการเคลือบปุ๋ย 2 ชั้น และ 3 ชั้น หลังเคลือบรอบที่ 1 จำเป็นต้องนำไปอบให้แห้งก่อน แล้วจึงนำมาเคลือบอีกหนึ่งรอบ จนครบจำนวนชั้น นำปุ๋ยแต่ละชั้นทำการทดสอบแช่ในบีกเกอร์บรรจุน้ำปริมาณ 100 มิลลิลิตร เป็นเวลา 1 วัน จากนั้นวัดค่าความเข้มข้นของค่า pH ของปุ๋ยแต่ละจำนวนชั้น ด้วยเครื่องวัดค่า pH และนำเปรียบเทียบหาปุ๋ยเจลบีดที่มีความเข้มข้นของค่า pH ที่เหมาะสมซึ่งอยู่ระหว่างระดับค่า 6-6.5 ค่ะ
ตอนที่ 3 นำปุ๋ยทั้งสองชนิดไปทดสอบในดินชนิดเดียวกัน รดน้ำปริมาณ 100 มิลลิลิตร และทิ้งไว้เป็นเวลา 1 วัน หลังจากนั้นวัดค่า pH และวัดความเข้มข้นของค่า NPK เก็บค่า NPK ทุกๆ 7 วันเป็นเวลา 1 เดือน และนำค่าทั้งหมดเปรียบเทียบค่าความเข้มข้นของปุ๋ยทั้งสองแบบค่ะ
และทั้งหมดนี้คือปุ๋ยเจลบีดจากเม็ดแมงลักร่วมกับแป้งข้าวโพดที่ควบคุมการปลดปล่อยปุ๋ยเพื่อประยุกต์ใช้ในการปลูกพืชค่ะ
ดังนั้นนะคะ พวกเราจึงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ